สวัสดีค่ะ ใบหม่อนค่ะ
สวัสดีครับ ญาสัญญาครับผมนะฮะอ่าตอนนี้เราก็มีซิงเกิลพิเศษ
ค่ะ
นะครับผมเป็นเพลงคู่นะฮะชื่อเพลงว่า
คึดฮอดกะให้กลับมาค่ะ
ครับผม
เป็นซิงเกิลพิเศษที่เราร้องคู่กันนะคะ
ครับ
เพลงนี้เชื่อได้ว่ามีคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านและกำลังคึดฮอดบ้านค่ะ เราก็อยากจะถ่ายทอดเพลงนี้จุดประกายค่ะ ให้คนอยากกลับมาอยู่บ้านนะคะ ติดตามผลงานและก็ เอ็ม วี ของเราได้ที่ Facebook Bhanbhanrecord ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ YouTube
YouTube นะครับผม Bhanbhanchannel นะครับผมติดตามกันได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเนื้อหาของเพลงกะ ประมาณว่า
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ก่อนจะเกิดเพลงนี้ขึ้นมานะคะ
ครับผม
อ่า อ่า หม่อนก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะคะ เรียกได้ว่าร่วมหลายปี สิบ กว่าปีนะคะ
อืม
แล้วก็เกิดความคิดฮอดบ้านนะคะ แต่ช่วงหลังนี่ก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะ
มันมี
มาทำเกษตร ทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ได้มาอยู่นำครอบครัวนำพ่อแม่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขแล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยเกิดโปรเจกต์ขึ้นมา
คิด อืมโปรเจกต์เพลงนี้ขึ้นมาครับผม
ค่ะ
อ่า
ขณะเดียวกันน้องญาก็คือกันเนาะมีความคิดแบบว่าตรงกันน่ะค่ะ
ครับ
คิดฮอดบ้านนะคะ เราก็เลยมาคุยกันเนาะว่าอยากจะได้เพลงในสไตล์นี้ โป อ่า แนว ๆ นี้นะคะให้คนคิดฮอดบ้านเนาะ
ครับ ครับผม จริงๆแล้วเพลงนี้มันคล้ายๆชีวิตของเรานะครับผม ซึ่งศิลปินที่ใบหม่อนเองนี่ก็อยู่บ้านเนาะ
ค่ะ
กลับจากจากอ่าจากกรุงเทพมาอยู่บ้านก่อนส่วนตัวน้องญาเองก็ยังเฮ็ดงานอยู่
ค่ะ
ในเมืองกรุงอยู่นะครับผม ก็เลยอยากถ่ายทอดเพลงนี้นะครับผมแล้วก็เกิดโปรเจกต์จากพี่ใบหม่อนนะครับผมแล้วก็ได้เชิญน้องญาเนาะนะครับผม <laughs> มาถ่ายทอดอารมณ์ตรงนี้ช่วยกัน
พอดี ในช่วงที่กลับมาอยู่บ้านใบหม่อนได้เจอกับคุณสัน จิรพัฒน์ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ แล้วก็เป็นนักดนตรีนำนะคะ แล้วเราสองคนก็มีความคิดความรู้สึกที่คล้ายกันคือคิดฮอดบ้านค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยนำความรู้สึกนี้ไปคุยกับคุณสัน จิรพัฒน์ค่ะ ว่าเราอยากได้เพลงสไตล์แบบนี้นะคะก็เลยเกิดเป็นเพลงคึดฮอดกะให้กลับมาขึ้นมาค่ะ
อ่าไทย ครับผม
เรียกได้ว่าแทนความรู้สึกเรานะ
ครับ
ทั้งคู่นะคะ
ครับผม
นะคะถ่ายทอดเป็นสองอารมณ์ก็คือใบหม่อน อ่า ถ่ายทอดในแนวของคนที่อยู่บ้านนะคะ
อ่าอยู่บ้านเราเนาะ
ค่ะ
ครับ ส่วนยายเองอยู่ทางเมืองกรุง
คุณย่าก็ ค่ะ สู้งานอยู่ในเมืองกรุงแล้วกำลังท้อแท้
ครับ
อ่า เราก็เลยอยากจุดประกายด้วยเพลงนี้ค่ะว่า
ครับ
คึดฮอดก็ให้กลับมาเด้อ บ้านเราก็อยู่ได้มีความสุข แล้วก็มีคนท่าอยู่นะคะ
นะครับผม เป็นอีกเป็นอีกเพลงหนึ่งเติมกำลังใจให้คนที่กำลังคิดฮอด
จั่งใดก็ ใช่ค่ะ
นะครับผม คนหนึ่งเฮ็ดงานอยู่นี่ อีกคนหนึ่งเฮ็ดงานอยู่อีกที่หนึ่งนะครับผมก็ถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้ด้วยเพลงนี้
ค่ะ
นะฮะก็อยากให้พี่น้องได้ลองฟังกันนะครับผม
ค่ะจั่งใดก็ติดตามเพลงคึดฮอดกะให้กลับมาได้ที่ Facebook Bhanbhanrecord ค่ะ
ครับ กับทาง YouTube นะครับผม
ช่อง Bhanbhanchannel
ของอ่าช่อง Bhanbhanchannel นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ